ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมประชุมนะครับทำให้พวกเรามีกำลังใจมากเพิ่มขึ้นนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านนายกแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอให้ น้องแบงค์นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นรองเลขาของชมรมจักรยานนะครับแนะนำผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ก่อนนะครับเราได้รู้จักกันว่าท่านผู้ใดที่เข้ามาร่วมประชุมกันบ้างนะครับการพูดคุยจะได้สะดวกและง่ายขึ้นเรียนเชิญครับ
สวัสดีในประธานในพิธีและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับมีรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมประชุมจากหน่วยงานนอกนะครับต้องขอบคุณกับนายกเทศมนตรีนะฮะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับคุณธีรกิจหวังวุฒิตากุลครับ ครับผม ดาบตรีมาโนชอักษรชื่นนะครับจากสภ.ท่าฉางครับ นายเทพศิลป์ผ่องแก้วททท.สุราษฎร์ธานีครับ นางสาวณัฐปรียาเมืองระรื่นนะครับรองนายกองค์การส่วนจังหวัดนะฮะของบางโพครับอบจ.บางโพครับ นายอภิรักษ์นะครับ อบต.นะครับอบต.บางโพนะฮะ คุณอภิรักษ์ภูลมาศนะครับสมาชิกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับ คุณสามารถสุเมธีวรศักดิ์นะครับจากโทษนะครับอย่างนี้ สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คุณมาโนชทองท่าฉางครับเทศบาลตำบลท่าฉางครับ และจ่าสิบเอก ชาติชายอ้นทองนะครับจากหน่วยงานของ วี อาร์ ตาปีและมูลนิธิกุศลศรัทธาครับ
เริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลาประมาณห้านาฬิกานะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดของการแข่งขันเนี่ยนะครับอยากจะให้น้องแบงค์ทำหน้าที่ต่อไปเลยนะครับว่าในวันนั้นนี่รูปแบบการแข่งขันเป็นอย่างไรนะครับผู้เข้าร่วมแข่งขันจะมีกี่รุ่นนะครับแบ่งถ้วยรางวัลเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ใช่เลยครับครับผมก็ขอเรียนให้ทราบในในบางส่วนนะครับก็คือชื่องานครับเราใช้ชื่องานว่าปั่นให้หรอยใจเกินร้อยเมืองคนดีนะครับตามคอนเซปต์งานคือเราใช้เป็นเป็นเมืองเรื่องของเมืองคนดีนะครับ สถานที่จุดปล่อยตัวก็บริเวณเกาะลำพูครับซึ่งตั้งแต่เส้นทางทั้งหมดนะครับจะเป็นเส้นทางจากเกาะลำพูถึงอำเภอไชยานะครับสิ้นสุดที่พุมเรียงนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาเข้าเส้นชัยอีกครั้งหนึ่งที่เกาะลำพูนะครับลักษณะของเส้นทางและระยะทางนะครับเป็นเส้นทางเรียบนะครับหกสิบ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือหกสิบกิโลเมตรนะครับและหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับนักกีฬาสามารถที่จะเข้าแข่งขันได้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับซึ่งการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเชิงท่องเที่ยวด้วยนะครับ ครับผมประเภทการแข่งขันนะครับแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันครับนะครับประเภทที่หนึ่งครับเสือหมอบหนึ่งร้อยกิโลเมตรเวลาให้เวลานะครับจำกัดที่ห้าชั่วโมงนะครับทั้งชายและหญิงครับประเภทที่สองครับ เสือหมอบนะครับหกสิบกิโลเมตรเวลาสามชั่วโมงนะครับชายและหญิงเช่นเดียวกันครับ ประเภทที่สามครับเสือภูเขาหนึ่งร้อยกิโลเมตรให้เวลาห้าชั่วโมงนะครับชายและหญิงเช่นเดียวกันครับ ส่วนประเภทที่สี่ครับเสือภูเขาหกสิบกิโลเมตรเวลาสามชั่วโมงชายและหญิงนะครับส่วน เป็นจักรยานรูปแบบอื่นนะครับที่นอกจากเสือหมอบและเสือภูเขาเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์ในการแยกแยะจาก ขนาดของล้อนะครับ ผู้ชนะครับเราจะมีรางวัลพิเศษของผู้ชนะนะครับในแต่ละอันดับด้วยกันนะครับซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งและห้าในแต่ละรุ่นนะครับ ในรุ่นหนึ่งร้อยกิโลเมตรเสือหมอบนะครับชายหญิงชาย ห้าถ้วยรางวัลด้วยกันนะครับคือมีอันดับหนึ่งถึงอันดับที่ห้าส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยจะมีแค่อันดับหนึ่งถึงอันดับสามนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรเสือภูเขาชาย หนึ่งถึงห้า นะครับหญิง หนึ่งถึงสาม เช่นเดียวกันครับหกสิบกิโลเมตรเสือหมอบชาย หนึ่งถึงห้า และหญิง หนึ่งถึงสาม นะครับหกสิบกิโลเมตรเสือภูเขาชาย หนึ่งถึงห้า และหญิง หนึ่งถึงสาม ครับส่วนผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันและปั่นตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับเราจะมีถ้วยรางวัลใจเกินร้อยนะครับซึ่งมีอันดับให้กับทุกท่านด้วยนะครับมีระบุอันดับว่าเข้าเส้นในลำดับที่เท่าไหร่ครับสำหรับกำหนดการนะครับในวันอาทิตย์ที่แปดกรกฎาคมที่เราทำการแข่งขันนะครับตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผู้เข้าร่วมงานเนี่ยสามารถร่วมรับประทานอาหารเช้าได้นะครับแล้วก็เปิดรับลงทะเบียนเพื่อรับรายงานตัวรับป้ายติดหน้ารถนะครับป้ายติดเสื้อการแข่งขันและรับเสื้อที่ระลึกนะครับณบริเวณกองอำนวยการจัดการแข่งขันที่เกาะลำพูได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วในวันที่เจ็ดกรกฎาคมเราเปิดที่จะลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเพิ่มเติมด้วยและสามารถที่จะรับ สมัครหรือรับลงทะเบียนรับเสื้อที่ระลึกในวันที่เจ็ดด้วยเลยเหมือนกันนะครับตั้งแต่เวลาสิบ สิบ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่เกาะลำพูนะครับ ส่วนตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาครับประธานในพิธีเดินทางถึงบริเวณพิธีการนะครับหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับพิธีกรเรียนเชิญประธานขึ้นกล่าวรายงานนะครับพิธีกรแล้วก็เพื่อเปิด การแข่งขันปั่นให้หรอยใจเกินร้อยเมืองคนดีนะครับและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับพิธีกรจะเรียนเชิญประธานพิธีเปิดงานแข่งขันนะครับและปล่อยฟรีรันไปยังจุดปล่อยตัวการแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเริ่มการแข่งขันครับนักกีฬาผู้เข้าแข่งขันประเภทที่หนึ่งนะครับจะเริ่มปล่อยตัวตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับในรุ่นของนักกีฬาแข่งขันจักรยานเสือหมอบหนึ่งร้อยกิโลนะครับและเราจะเว้นทำการเว้นช่วงระยะละห้านาทีนะครับหลังจากเว้นช่วงห้านาทีแล้วจะปล่อยนักกีฬากลุ่มที่สองครับซึ่งเป็นจักรยาน เสือภูเขาหนึ่งร้อยกิโลนะครับแล้วก็จะเว้นช่วงอีกห้านาทีนะครับปล่อยตัวนักกีฬาจักรยานเสือหมอบหกรุ่นหกสิบกิโลเว้นช่วงห้านาทีเช่นเดียวกันครับและปล่อยตัวนักกีฬากลุ่มสุดท้ายคือนักกีฬาของนักแข่งขันจักรยานเสือภูเขาหกสิบกิโลเมตรนะครับ และตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับนักกีฬาแข่งขันจักรยานเนี่ยเริ่มที่จะปั่นเข้าเส้นชัยนะครับรับป้ายอันดับเพื่อแขวนคอนะครับแล้วก็รับถ้วยรางวัลบนเวทีและร่วมรับประทานอาหารได้เลยครับซึ่งเราดูแล้วว่าจริงๆจากจำนวนระยะเวลาทั้งหมดที่ทำการแข่งขันเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาในการทำการแข่งขันและจัดงานทั้งหมดไม่เกินเวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ ครับผมสำหรับถ้วยรางวัลพิเศษที่เราได้เอ่ยไปถึงก่อนหน้านี้ครับสำหรับรางวัลพิเศษนะครับจะมีซึ่งมีจะมีอันดับ หนึ่งถึงห้า ในรุ่นของผู้ชายนะครับทั้งสองรุ่นเลยทั้งเสือหมอบและเสือภูเขาและอันดับ หนึ่งถึงสาม นะครับของเฉพาะเสือหมอบและเสือภูเขาของประเภทหญิงนะครับก็จะเป็นถ้วยแบบลักษณะของเบญจรงค์นี่คือถ้วยลักษณะถ้วยพิเศษนะครับเป็นถ้วยเบญจรงค์รูปด้านหน้าเป็นสัญลักษณ์ของศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และถ้วยรางวัลใจเกินร้อยสำหรับทุกท่านที่ปั่นครบการแข่งขันตามเวลาครับทุกท่านจะมีจะได้รับถ้วยลักษณะนี้ซึ่งจะเป็นทรงชมพู่นะครับทรงฐานชมพู่ฐานไม้นะครับตัวด้านบนเป็นลักษณะของเหรียญหล่อโลหะรูปด้านหนึ่งนะครับจะเป็นรูปของศาลหลักเมืองอีกด้านหนึ่งจะเป็นรูปของโลโก้งานปั่นให้หรอยใจเกินร้อยครับ สำหรับเสื้อที่จะแจกเป็นของที่ระลึกสำหรับทุกๆท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันครับก็จะเป็นเสื้อเป็นเสื้อลักษณะเสื้อยืดระบายความร้อนนะครับด้านหน้าจะมีโลโก้ปั่นให้หรอยใจเกินร้อยเมืองคนดีและด้านหลังครับจะเป็นโลโก้ของ สุราษฎร์ไบค์คลับและผู้สนับสนุนการแข่งขันนะครับ และเสื้อพิเศษครับเป็นเสื้อสำหรับผู้ที่เข้าอันดับหนึ่งทุกๆรุ่นนะครับจะเป็นเสื้อสีส้มปั่นให้หรอยใจเกินร้อยเมืองคนดีนะครับเป็นเสื้อปั่นจักรยานซึ่งเป็นเสื้อพิเศษนะครับจะสั่งทำพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีทำในงานอื่นๆอีกนะครับเป็นการออกแบบครั้งเดียวใช้งานครั้งเดียวนะครับ ด้านการประชาสัมพันธ์ครับจะมีการประชาสัมพันธ์และสื่อต่างๆนะครับในส่วนของสื่อแบนเนอร์ที่ไวนิลที่จะออกไปนะครับให้กับทุกๆอำเภอนะครับก็จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะครับมีหน่วยงานของราชของราชการแล้วก็ภาคภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่มีผู้ร่วมสนับสนุนด้วยซึ่งจะมีส่งไปตาม หน่วยงานต่างๆด้วยแล้วก็ตามอำเภอต่างๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็จังหวัดที่ใกล้เคียง นะครับสำหรับเรื่องของเส้นทางการแข่งขันครับ เราก็เป็นเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรับถ้วยรางวัลนะครับหรือว่าส่วนต่างๆกองอำนวยการจะอยู่ด้านนี้หมดนะครับแล้วก็มีเต็นท์นะครับมีเต็นท์ตั้งให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยครับ <laughs> นะครับตั้งแต่วันสำรวจนะครับเต็นท์นี้ก็จะเป็นเต็นท์ในส่วนของลงทะเบียน นะครับเต็นท์ลงทะเบียนรับป้ายรับรายชื่อแล้วก็รับเสื้อการแข่งขันนะครับตั้งแต่ส่วนของเต็นท์ตรงนี้ไปด้านข้างนะครับก็จะมีอันนี้กองอำนวยการด้านข้างนะครับเขาจะเป็นเต็นท์ ตอนนี้ยังไม่มีเต็นท์ <laughs> นะครับเต็นท์ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของส่วนของอาหารครับ รับประทานอาหารทั้งหมดแล้วก็บูธที่จะเข้ามาร่วม จำหน่ายของที่ระลึกการแข่งขันนะครับในส่วนของบูธต่างๆของจักรยานด้วยนะครับก็จะมาอยู่ในด้านทางด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับทางด้านยาวนี้ก็จะมีบูธเต็นท์ต่างๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าแข่งขันนะครับ นี่บริเวณภายในของเกาะลำพูนะครับ ซึ่งเราจะปล่อยตัวจากเกาะลำพูและปล่อยฟรี
อนงล่อใจครับเป็นท่านเป็นนายก สมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แล้วจากนั้นนะครับก็จะมีผู้ที่เข้ามา ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็มี ขอให้น้องแบงค์อ่านดีกว่านะครับ ท่านมีแน่นอนครับ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับก็จะต้องให้การช่วยเหลือในเรื่องของเส้นทางในเรื่องของการความช่วยเหลือในในเรื่องอื่นในเรื่องต่างๆผู้ที่จะมาขอความช่วยเหลือพวกท่านนะครับขอความช่วยเหลือท่านผู้มีเกียรติเนี่ยก็คงต้องให้
ครับผมเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับคุณเกรียงไกรนะครับขึ้นมาเพราะว่าเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของเส้นทางการแข่งขันทั้งหมดนะครับ
จุดสตาร์ทและ จุดสตาร์ทจากเกาะลำพูไป ไปพุมเรียงนะครับ จะมีจุดกลับตัวอยู่สองจุดนะครับจุดกลับตัวหกสิบกิโลและหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ถ้ามองไปตามแผนที่นะครับ ครับตรงจุดกลับตัวหกสิบกิโลครับอยู่ตรง ตำบลเขาถ่านไม่แน่ใจว่าในส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ของ อบต.เขาถ่านดูแลหรือยังไงไม่ทราบนะครับ นะครับ ครับตัวหกสิบโลก็จะมีจุดที่มองแล้วว่าอันตรายอยู่ ก็คือเราต้อง กลับตัวกลางถนน นะครับ ตรงจุดนี้ผมอยากจะได้เป็นรถ ของกู้ภัยที่มีสัญญาณไฟนะครับอยู่สามคัน นะครับ คันแรกนี่จอดตรงกลางถนนเลยนะครับแล้วก็มีกลวยมาบังคับ บังคับเลี้ยวว่าให้กลับตัว ส่วนคันที่สองก็เป็น คันที่จอดห่างจากคันแรก ห่างมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับจะได้บอก รถ ในเส้นทางว่ามีการแข่งขันจักรยานนะครับ อีกคันหนึ่งคันที่สามก็จะเป็นคันบอก ผู้ใช้ทางว่ามีการแข่งขันจักรยานนะครับ ในส่วนของอพปรหรือ หรือเจ้าหน้าที่ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นจุด จุดอันตรายที่ที่ผมมองว่าถ้าเราดูแลให้ดีนะครับคิดว่าจะจะลด
ต่างนะครับตลอดเส้นทางนะครับซึ่ง ระยะเส้นทางที่เราผ่านไปเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจุดให้น้ำนะครับหรือว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับแต่ว่าในส่วนนี้คือจุดสำคัญนะครับก็จริงๆแล้วเรามองว่า ภาพการแข่งขันจักรยานเนี่ยนะครับที่ทุกๆครั้งเวลาเราไปแข่งขันจักรยานมันจะเป็น เหมือนอย่างเหมือนอย่างต่างประเทศเหมือนอย่างในกลุ่มใหญ่ๆอย่างที่กรุงเทพอย่างเงี้ยเราจะมีความร่วมมือกันแม้แต่ในส่วนของชาวบ้านนะครับเราอยากจะ ให้ให้ตรงตาม นะครับตรงตามเราเรียกว่าอะไรคอนเซปต์ของของจังหวัดสุราษฎร์อยู่แล้วคือในเรื่องของเมืองกีฬานะครับเพราะฉะนั้นในเมืองกีฬาตรงนี้เราอยากให้ ช่วยกันนะครับในในในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในแต่ละแต่ละอบตด้วยนะครับในส่วนของอยากให้ชาวบ้านเนี่ยมีส่วนร่วม นะครับอยากให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันในวันนั้นเข้ามาร่วมดูแล้วก็ร่วมเชียร์นะครับในในจุดนั้นด้วยเพราะว่าเป็นการการตรงนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเพื่อจริงๆหลักๆเนี่ยเราต้องการเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับเชิงท่องเที่ยวเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นนักปั่นจักรยานทุกท่านเนี่ยจริงๆแล้วล้วนเป็นนักท่องเที่ยวนะครับปั่นจักรยานท่องเที่ยวท่านจะชอบมากในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารหรือท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับก็อยากจะให้ประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ให้กับชาวบ้านเพื่อชาวบ้านที่จะเข้ามาแล้วก็ร่วมกันให้กำลังใจกันด้วยในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับครับผมไม่ทราบว่า ทางหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้ามาร่วมประชุมครับมีอะไรจะซักถามหรือว่าอยากจะให้ข้อเสนอแนะกับทางเราได้บ้างครับ เชิญเลยครับ
เรียนประธานนะครับ ผมว่าคณะกรรมการ ที่ติดต่อประสานงานที่ว่ามีไว้ใน ในที่ส่งไปให้ครับนะ ผมว่าท่านต้องการอะไรท่านก็ ทำหนังสือไปได้เลยครับ สมมติท่านต้องการกรวยสิบ โต๊ะเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ให้ท่านทำต่อตรงแบบนั้นเลยดีกว่า
ครับผม
ผมก็ได้จัดให้ นะ แบบนั้นดีกว่าผมว่า
ก็คือทำตรงไปที่หน่วยงานเลยนะครับ
ครับผม
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
คือว่าจะเราช่วยโต๊ะเก้าอี้หรือเต็นท์แบบนี้ก็บอกไปเลยเจาะจงไปเลยได้
ครับผม ขอขอบคุณครับนะครับเดี๋ยวนี้ผมกำลังคิดเลยว่าเอ๊ะจะปักป้ายหรือทำยังไงดีประชาสัมพันธ์ใช่พอลืมนึกขึ้นมาได้ครับเป็นฝังแบบลูกลูกนิมิตนี่แหละ work มากครับ <laughs> นะครับก็ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะมีการวางประชาสัมพันธ์แล้วแหละนะครับในยังไงเราจะทำการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้กับชาวบ้านแล้วก็ผู้ใช้เส้นทางในถนนในบางตรงนั้นทั้งหมดนะครับล่วงหน้าเลยว่าเราจะขอต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่แปดตั้งแต่เวลาไหนเป็นเวลาไหนเป็นต้นไปนะครับจะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ ในเรื่องของของความไม่สะดวกด้วยแล้วก็จะมีรถวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ธงอันตรายคอยปักดูแลแล้วกันนะครับ